ฮะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
แม่ครัวบ้างนะคะ ของสาว
สาวทำให้เป็น ที่มันทำมาทำแมงมากเลยอ่ะ
แต่ก็นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเกิน
ไม่ทอดต่อเลยนะ ไปให้พี่เขากิน พี่อ้ำบอกว่าอยากกินเฟรนช์ฟราย
เกลือเลย
นี่ไงใส่จานให้หน่อย
พ่อครัวครับผม พ่อครัวเริ่มอีกแล้วเหรอ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เออ เลิศ พ่อครัวของเรานะครับ เป็นไงบ้างพ่อครัว ทำเมนูอันอย่างจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะทำต้มแซ่บกับทอด
นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ยเหรอ
อร่อยอร่อย
อันนี้คือหุงข้าวอยู่นะคะ เป็นไงวิชาลูกเสือต้องออกอ่ะคราวนี้
เรียนมาเรียนมา เก็บแล้วทำก๋วยเตี๋ยว
<laughs> นี่มีหมอนวดมาด้วยนะคะ บอกเลย เลิศมาก ส่วนพี่ชิว
กล้องหนาวกล้อง
<laughs> สบายที่สุดค่ะ ว้าว ทำอะไรกันอะ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
เอาละครับก็ก่อนอื่นนะครับขอต้อนรับทุกคนด้วยการปรบมือทุกคนต้อนรับเลยครับรวดเร็วขออนุญาตถ่ายรูปกันก่อนเนาะคำว่าถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้หลังจากนั้นพี่ถอดเชือกผมดูดิผมอยากเห็นจริงๆคือถอดเชือกกับดึงไว้ที่ต่างกันมาก
โอ้โห
อยู่หลังสูงน้อยอยู่หน้าครับผม
เลยนะ อ๋อพี่พร้อมนั่งใช่ไหมอ่ะ พี่ครับแถวหน้าครับนั่งลงนั่งลงเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับพี่ดนดูมุมกล้องได้เลยนะพี่ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดนนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปพี่ดนจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ภาพวัดแสงขออนุญาตวัดแสงประมาณ4 ชั่วโมงนะครับที่วัดเดิน
ไม่พอพี่ครับผมยกมือขึ้นครับผม
มาเดินมาด้านหน้าเดินมาด้านหน้า
มาด้านหน้าเลยครับผมมาด้านหน้าเลย
ปรบมือต้อนรับหน่อ ย มาเลยครับมาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลย มาเลยพี่
มาเลยครับมาได้ไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
ไม่เคยมาเลยนะไม่เคยมาเลย ไม่ต้องอายนะครับ พี่จอร์จเอามาทำไม โอเคนอกจากมาแล้วครับเดี๋ยวเราเรียกว่าอยากรู้จักสมาชิกใหม่นะครับโดยพี่รถหมดยัง
ผม ช่างจันช่างจันอยู่ไหน
ช่างจันครับอยู่ไหนช่างจัน พี่ช่างจันไปกับเราได้นี่ คุณพี่ออก
ค่ะชื่อพินนะคะ มาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
โอเคพี่พินครับครับผม
ครับสวัสดีครับชื่อเป้งครับมาจากนนทบุรีปากเกร็ดครับ
โอเคพี่เป้งนะครับชื่อเอ้ยฮะเชิญครับพี่
สวัสดีครับ ชื่อจันครับ มาจากเชียงรายครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ อันนี้เวียนเท้าตะวันตกพี่จากเชียงรายเลยเหรอโอเคขอบคุณมากครับเชิญครับเสียงนิดนึง
สวัสดีค่ะชื่อนิ้งค่ะ
ตรงนี้
มาจากกรุงเทพค่ะ
เอาไปเสียงไม่ชัดเสียงไม่ชัดชื่ออะไรครับ
นิ้งค่ะ
คุณนิ้งจากกรุงเทพนะครับคุณนิ้งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแมทค่ะ มาจากปทุมธานีค่ะ
คุณแนทปทุมธานี ครับผมพี่ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับชื่อบอยครับอยู่สมุทรสงครามครับ
อ้าวตะวันตกมาแล้วครับพี่บอสตะวันตกนะครับเชิญครับนะครับวันนี้เรามารวมเกสเฮาส์กันก่อนเนาะเชิญพี่เชิญเลยครับอะไรนะขอเพลงเหรอร้องเพลงเหรอพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อผมรบกวนนิดนึงรบกวนมองซ้ายครับมองขวาครับมองซ้ายมองขวาจำเริญสมาชิกของเราและให้สวัสดี นี่ครับพี่ดนเดี๋ยวเราไปพักผ่อน
ตามอัธยาศัย
ใช่แล้วครับแล้วพบกันตรงนี้ตอนเวลา
1 ทุ่มครับผม
อะไรมาบ้างโต๊ะ
โต๊ะเก้าอี้
เก้าอี้
อะไรนะ
อร่อยแสบคอ
นี่
มันมีแหนมอยู่ในรถไม่รู้มันจะเสีย
มาจากบ้านเลยนะ เมื่อกี้
ก็คงได้รู้แล้วว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมาย
ขอกินเพียวเพียว ขอเสียงตีดังหน่อยครับ ยกแก้วขึ้นมามามา มันไม่ลงคอถึงไม่พอ
ดูแล้วมันขอมาเต้นเองเพลงนี้ อยู่บางโพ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 
มึงมีคอเคล็ด
Have you ever met someone you could not get mad at? Have you ever been in love so deep there's no way out? I wish I could explain your eyes and how the sound of your voice gives me butterflies. How your smile makes my heart skip a beat. How every time I'm with you, I feel so complete. So complete. You are the light when there is no You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You are the moon that shines so bright. You are the wind that whistles my name.